สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สาวป้อมพาเลาะนะจ๊ะ วันนี้สาวป้อมพามาเมือง Willich นะจ๊ะ เป็นเมือง Stadt เล็กๆนะจ๊ะ วันนี้ได้ผ่านเข้ามาก็เลยจะเข้ามาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูเนาะ อาจจะบรรยายไม่หมดเพราะว่าสาวป้อมก็ไม่ค่อยได้มาที่เมืองนี้เนาะ จะพยายามบรรยายให้มากที่สุดนะจ๊ะ อันนี้คือน้ำพุหน้าโบสถ์นะเพื่อนๆ แต่ไม่มีน้ำจ้ะ เนาะ โบสถ์อยู่ในเมือง Willich นะจ๊ะ เดี๋ยวจะถ่ายไปรอบๆเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ ชื่อโบสถ์นะจ๊ะ สามหนุ่มนี่เขานั่งทำอะไรกันเนาะเพื่อนๆเนาะ น่าสนุกจับเข่าคุยกัน อย่างนี้เขาเรียกว่าจับเข่าคุยกันใช่ไหมเพื่อนๆ สวยเนาะนี่มีน้ำพุด้วย จ้าเพื่อนๆ ที่นี่เขาดีเนาะ เขามีโบสถ์สำหรับเด็กด้วย เพิ่งเคยเห็นเนาะ เนี่ยดูอยู่ข้างหลังสาวป้อมเนาะ เป็นโบสถ์ชื่ออีเมา <laughs> เป็นโบสถ์สำหรับเด็กเนาะ เหมือนเขาไว้จัดปาร์ตี้ให้เด็กอะไรประมาณเนี้ยเนาะ หน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆ มันเป็นโบสถ์สำหรับนักเรียน